สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง Mamacooking4524 กันอีกแล้วค่ะ มาพบกับเราเป็นประจำในทุกๆวัน พร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆ ราคาประหยัด แล้วก็รสชาติอร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงส้มปลานิลโดยใช้พริกขี้หนูสดกันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลานิลค่ะ วันนี้เราใช้1ตัวนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ ใช้ตัวใหญ่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะ วันนี้เราใช้ตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนูแดงจินดา กะปิ ม้ามะนาวค่ะ เกลือป่น แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะคะ เด็ดมาจากหลังบ้านวันนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหอมแดงค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มความหอมด้วยกระชายค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกที่เราคั้นไว้นะคะ แล้วก็น้ำปลาด้วยค่ะ ตอนนี้เราจะมาปั่นเครื่องแกงกันก่อนค่ะ วันนี้เราใช้เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงประมาณ3หัว พริกขี้หนูสวนตามชอบ กระชายประมาณ 3-4 แง่งค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูแดงจินดาแล้วแต่ความชอบ กะปิ 1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ 500 มิลลิลิตร แล้วปั่นผสมให้ละเอียดดีค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำเครื่องแกงที่เราปั่นเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำเพิ่มลงไปนะคะ โดยล้างโถปั่นนะคะ ประมาณ 300-500 มิลลิลิตรค่ะ อันนี้จำนวนน้ำเนี่ยแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ ก็กะประมาณเอาว่าให้พอท่วมปลาค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดตามลงไปค่ะ จากนั้นเปิดแก๊สนะคะ รอจนน้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเดือดได้ประมาณนี้แล้ว เราก็จะมาใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ให้เพื่อนๆใส่เนื้อปลาขณะน้ำเดือดนะคะ น้ำแกงของเราเนี่ยทำออกมาแล้วจะได้ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ยังไม่ต้องคนค่ะ เราจะต้มต่อไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าปลาเนี่ยจะสุกเลยนะคะ ตอนนี้ปลาของเราสุกได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ปรุงด้วยน้ำมะนาวสดนะคะ คั้นกันมาใหม่ๆเลยค่ะ จำนวนนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะปรุงเพิ่มด้วยน้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ หากเพื่อนๆใช้น้ำมะนาวแล้วเปรี้ยวจนถูกใจแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มเลยค่ะ จากนั้นเพิ่มความเค็มอีกเล็กน้อยด้วยน้ำปลาค่ะ พอต้มให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟได้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ แกงส้มปลานิลสูตรง่ายๆนะคะ ใส่พริกขี้หนูสดแล้วก็กระชายเพื่อเพิ่มความหอม ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ยิ่งหอมดีแล้วก็รสชาติเข้มข้นสุดๆจัดจ้านมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และไม่ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ